ชาวบ้านครับผมมารับใช้ท่านอีกแล้ว ส่งเสียงเจ้า
วันนี้เสนอตอนเกษตรช่วยชาติ
เพื่อเรา
ยามยิ้มแก้มบุ๋มกระจุมกระจิม ดังพิมพ์ติดใจ สาวชาวบ้านไร่ฝันใจหนุ่มนา
คนต้องมีแนวคิดชาวสวนทุเรียนจันทบุรีรายนี้ก็เช่นกัน
แนวคิดของพี่เริ่มมานานหรือยังที่จะทำนอกฤดู
ผมเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ29ครับ
อ๋อ
ตอนนี้
ยังหนุ่มอยู่เลย
51ครับ ตอนนี้51แล้ว
ทำไมตอน29อายุยังแบบยังไม่ถึงครึ่งคนเลย
ก็เริ่มพัฒนาตัวเองครับ คิดว่า เราเป็นเกษตรกรก็น่าจะคิดค้นอะไรที่เป็นเด็กรุ่นใหม่มั่งนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ เมื่อก่อนนี้ผมเคยมีทุเรียนแค่70ต้น
อืม
นะครับ แล้วก็ขายกิโล70 บาทเนี่ยเฉลี่ยแล้วต้นละหมื่น
โอ้โห
ครับ ได้700,000แล้วก็เลยเนี่ยตอนนี้เราก็มีน่าจะอยู่ประมาณสัก เกือบหมื่นต้นแล้วครับ ประสบความสำเร็จมากนะครับ
พอพี่เห็นว่ามัน
70ต้น700,000ฮะ
70ต้น700,000
ต้นละหมื่นครับ
นั้นถ้าปลูกให้มากขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
เราจะมีเยอะขึ้น
ครับ
ณวันนี้ก็เล่นถ้าเกือบ 6-7 พันต้น
ครับ ปีนี้ก็คาดการณ์ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า500 ตันครับ
กี่ไร่
ก็น่าจะอยู่ประมาณถ้าพื้นที่กันจริงๆ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก500ฮะ
โอ้
ครับ
ก็รวยอย่างงี้
ก็ถือว่าอยู่ได้ครับ <laughs> ไม่ถึงก็รวยมาก
หัวเราะดังกว่าเขาหน่อย
ครับ
เขาทำทุเรียนนอกฤดู
ออกดอกแล้วก็ตัดเนี่ย6 เดือนดูแลกัน6 เดือน
โอเคงั้นพี่ต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลมันนะ
ครับ
กว่าจะติดลูกได้มาขายนี่คือ6 เดือนต้องเตรียมการ
ชักต้องถูกต้อง6 เดือนฮะตัด
เนาะ
คือตั้งแต่ออกดอกมาจนกระทั่งเป็นลูกแบบนี้6 เดือน
ทีนี้การทำนอกฤดูถ้าไม่มีความรู้นี่ทุเรียนตาย
ตายฮะตาย100%ครับ
เหรอ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นไม้ที่อ่อนแอแล้วก็ไฟทอปธอร่ามากที่สุดในผลไม้ทั่วไป
โรค โคนเน่ารากเน่า
โคนเน่ารากเน่า
แต่ของพี่ไม่เน่าเพราะอะไร
อันมาอันดับหนึ่ง ผมมีเคล็ดลับในการทำครับ
บอกสักนิดได้ไหมครับ
ก็ผมมี ยาปราบไฟทอปธอร่าเนี่ยตรงเนี่ยที่เห็นปักต้นอยู่นะครับเนี่ยปักที่ต้นนะฮะรักสร้างความสมบูรณ์ให้ต้นนะอันนั้นยาเข้าต้นเลยเราฉีดเหมือนคนเลยครับปีงเราถ้าเราทำสารเราต้องฉีดอย่างเงี้ยถึง2
ไหนนะ อ๋อ
ครั้งฮะ ถึงต้นเราจะสมบูรณ์
แต่มันไม่ใช่สารเคมีที่อันตรายต่อ
ไม่ใช่ไม่มีเลยครับ
โอ้จันทบุรีเขาเป็นเมืองดีที่มีหน้าตา ผลไม้ดัดดื่นเหลือกนาชีวิตชีวาจึงดูดีดี
และนี่คือ
เกษตรช่วยชาติมีกินมีเกียรติ
ทุเรียนทำให้รวย
โปรดช่วยผมให้สมหวังให้มีชื่อดังอีกครั้งเถิดคุณ
คำรณหว่างหวังศรีเกษตรโลกเกษตรเรากับแนวคิดของเขาชาวสวนทุเรียนนอกฤดูจันทบุรี